โจรใต้กว่า 20 คนบุกปล้นปืน และเผาบ้านพักเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบระเบิดอีก2ลูก วันที่ 22 กันยายน 2567 เมื่อเวลาประมาณ 18:30 น.ได้มีคนร้ายอำพรางตัวด้วยชุดดำประมาณ 20 คนมีอาวุธปืนครบมือเดินเลี่ยงลงจากภูเขาหลังบ้านพัก โดยมีเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพบเห็นคนร้ายจากนั้นคนร้ายจึงได้ทำการควบคุมเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเดินไปสมทบกับเจ้าหน้าที่อีก3คนที่อาศัยอยู่ในบ้านพักหลังขวาสุดกับที่ตั้งของสำนักงานจากนั้นคนร้ายได้ทำการมัดมือมัดเท้าเจ้าหน้าที่ทั้ง4คนรวมกันไว้ในบ้านพักหลังดังกล่าวพร้อมสอบถามถึงที่เก็บอาวุธปืนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดย1ใน4เจ้าหน้าที่ที่ถูกพันธนาการได้บอกกับคนร้ายว่าอาวุธปืนเก็บไว้ในตู้เซฟของสำนักงานจากนั้นคนร้ายบอกว่าเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณก็ให้สามารถช่วยเหลือตัวเองหลบหนี จากนั้นคนร้ายจำนวนหนึ่งได้เดินไปที่สำนักงานเพื่อเปิดตู้เซฟเก็บอาวุธปืนโดยคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องไม่ทราบชนิดาชนะบรรจุได้จุดชนวนระเบิดดังขึ้น1ครั้งซึ่งคาดว่าคนร้ายได้อาวุธปืนลูกซองไปจำนวนหนึ่งหรือประมาณ10กระบอกซึ่งก่อนหลบหนีคนร้ายได้วางเพลิงจำนวน3จุด 1. อาคารบ้านพักของนายณรงค์ศักดิ์พงดีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 2 บ้านพักของเจ้าหน้าที่ระดับ 1 และ 2 และ 3 บ้านพักของเจ้าหน้าที่ระดับ 3 และ 4 ที่กันไว้ให้นักท่องเที่ยวพักหากรวมตัวอาคารสำนักงานก็จะเป็น 4 หลังจากความเสียหายจากแรงระเบิด ต่อมาพลตรีเฉลิมพร ผบชก.นราธิวาสได้จัดกำลังวางมาตรการในการเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ โดยจะใช้เจ้าหน้าที่ชุดสุนัขสงครามเจ้าหน้าที่ทหารชุดป่าภูเขาและเจ้าหน้าที่ชุด EOD ร่วมกันเดินทางตรวจสอบรายทางสองฝากฝั่งของถนนที่มุ่งสู่จุดเกิดเหตุเกรงคนร้ายอาจจะมีการวางแผนลวงเพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่ขณะเดินทางเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังผสมอีกหนึ่งชุดกำลังปิดเส้นทางเพื่อให้เจ้าหน้าที่ EOD และส่วนที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบเส้นทางอยู่นั้น ในช่วงเวลา 10:03 น.ได้เกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีกหนึ่งลูก ซึ่งคาดว่าคนร้ายได้แอบซุกซ่อนระเบิดเพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่ขณะเข้าตรวจสอบอาคารสำนักงานและในช่วงเวลา 11:03 น.ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกหนึ่งลูกรวมเป็น2ครั้งซึ่งคาดว่าคนร้ายได้ซุกซ่อนระเบิดไว้เพื่อดักสังหารในบริเวณที่เดียวกัน
Bapak Rumruk.
ห้องพักหัวหน้า ห้องพักหัวหน้า ห้องพักพี่มานุ สำนักงาน หมดเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ